กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะวันนี้คุณอยู่เกม ROX ครับ Ragnarok X Next Generation ก็ วันนี้กดมา โอเค กดนี่ขึ้นมานะวันนี้เป็นวันที่29 นะครับ ก่อน Battle Pass จะหมดนะ Battle Pass จะหมดเหลืออีก 2 วันนะครับนะ ก็เหลืออีก30 31 นะให้ทำกันนะครับ ก็ วันนี้ กดอนุญาตกดออกนะตกปลาเสร็จพอดี ก็วันนี้ผมทำ Battle Pass จนครบแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย80 เป๊ะเลยนะ กดรับไอเทมเลยกัน ปั๊ม นี่เรียบร้อยนะ โดย Glory Pass ของผมนะ คืออันขวานะครับนะ โดยไม่ต้องเสียไอ้นี่เลยนะ19,000เนี่ยนะขนาดมีเพชรตุนรอไว้ <laughs> กันพลาดนะก็นะก็ยังทำสำเร็จมาใช้เวลาเดือนหนึ่ง เกือบเดือนหนึ่งแหละ เกือบเดือนหนึ่งประมาณ 27-28 วันนะครับ ก็ quest ยังเหลือนะ ที่เห็นนะครับ quest ยังเหลืออยู่เลยนะ ก็ quest ยังเหลืออีกต้องเท่าไหร่อะถ้าตีรวมกับที่อีก 2 วันก็กลายเป็น4 3 12 12 บวกอีก 2 อันนี้ก็กลายเป็น 14 ใช่ไหม ไม่ดิมันต้องอีก 2 วันใช่ไหม8 8 4 ใช่ไหม4 3 12 12 quest 24 quest 24 quest กับอีก 2 quest กลายเป็น 26 quest ยังเหลืออีก 26 quest นะ แล้วก็ผมทำ ทิ้งๆว่างๆไปประมาณสัก 5-6 quest น่าจะได้มั้งนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะคงคาดเดาประมาณนี้แหละ คงยัง พอทันอยู่นะครับสำหรับใครที่ทำค่อนข้างครบนะ แต่ว่าเนื่องด้วยอาจจะว่าเพราะว่าตัว season กับตัวเนี้ยอาจจะยังง่ายอยู่ไง แต่ถ้าเป็น season หน้าแล้วก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ เวลไวนะครับเวลไวจน 60 และ season อาจจะลำบากนิดนึงนะอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ อันเนื่องด้วยจาก season ตัวเนี้ยมันง่ายนี่ไงแค่เวล 50 เองนะ ตอนทำเสร็จก็จะใกล้เวล 50 แล้ว แต่ปัจจุบันถ้า season หน้า มาก็ตัวเองจะ 58 แล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะแค่ตีมอนอะไรให้ครบๆแค่นั้นเองนะก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่เผลอๆ บาง season บางตัวอาจจะทำเสร็จก่อนด้วยซ้ำนะ อย่างเช่นพวกการ์ดอะไรเงี้ยหรือว่า พวก อย่างมันมีอะไรบ้างนะของ season ท้าดวลของพวกการ์ดนะจำนวนการ์ดอะไรก็ว่าไปนะตามนี้นะ จำนวน อะไรนะแผนที่ปลดล็อกใช่ไหมท้าดวลปลดล็อกเนี่ยครับอาจจะมีบางอันก็อาจจะทำเกินๆก็ได้ แต่ว่าหมุนกาชานี่ก็ให้ทุกท่านเตรียมเหรียญกันไว้ดีๆนะครับ เตรียมเหรียญกันไว้ดีๆนะเพราะว่าเตรียมเหรียญดองๆไว้ก่อนนะ ก็ช่วยได้นะครับนะก็คงจะประมาณนี้ครับ อัปเดต season เอ้ยไม่ใช่อัปเดต Kingdom Pass ล่าสุดนะ ก็เวล 80 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้แค่ ไอตัวนี้ครับด้านขวานะ แค่นี้เองนะ ไม่ต้องเอาตรงกลางครับ แค่ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะแต่มันก็แลกด้วยเวลานะครับแลกด้วยเวลาก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยครับนะว่า ถ้าไม่ทันจริงๆก็อาจจะใช้เพชรช่วยนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีเวลาพอนะครับก็ทำได้นะ ง่ายอย่างผมคือเข้าเกมมาก็ดู quest ก่อนนะครับอันไหนทำยากไปก็ดีครับอันไหนทำง่ายก็ไปทำนะครับนะ ทำตาม quest ไปก่อนนะครับนะ ทั้งตีบวกทั้งนู่นนี่ก็ไล่ตาม quest ไปก็จะเห็นได้ว่าของผมก็เก้งๆกังๆเห็นไหม บางอันก็บวก4บ้างบางอันก็บวก3นะครับนะเพราะว่า ผมไม่ตีสุรุ่ยสุร่ายผมตีตาม quest นะก็ คงจะประมาณนี้นะครับกับ Battle Pass นะสำหรับผมนะครับ MidtionG ก็มาอัปเดตให้กันก่อน ปิดงานนะครับเดี๋ยวต้องไปฟาร์มโอดิน Blessing แล้วคุณเห็นได้ว่าจะเต็มแล้วเนี่ย <laughs> โอดินผมจะเต็มแล้วเนี่ยเห็นไหมยังเหลือต้องไปไอ้นี่อีกนะตายแล้วเป็นปัญหามากเลยนะครับนะก็เพราะว่าเข้ามาทำแต่ Kingdom Pass ไงไอ้ฟาร์มอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่แล้วก็ต้องมานั่งเคลียร์ของกันอีกนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชื่นชอบกด like Subscribe ด้วยครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับแล้วก็ออกไปไหนใส่ผ้าปิดปากผ้า2 ชั้น 3 ชั้นแล้วแต่ ทุกท่านนะแล้วก็พกแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆครับ ขออนุญาตลาอีกครั้งนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ